หกต้องมา มนต์สิทธิ์ปล่อยเลขเด็ดล่วงหน้า กลายเป็นนักร้องใบ้หวยที่แต่ละงวดจะโชคดีจากการถูกลอตเตอรี่มาโดยตลอดสำหรับนักร้องลูกทุ่งระดับตัวพ่ออย่างมนต์สิทธิ์คำสร้อย ที่ล่าสุดเปิดตัวมารายการนายจ๋าทาสมาแล้วก็ปล่อยเลขสุดเฮงให้โชคจากน้องหมาแสนรักตัวโปรดน้องซันเดย์กับเลขเด็ดแย้มๆมาก่อนว่างวดนี้มีหกนิดหน่อย สมกับเป็นเจ้าพ่อนำโชคตัวจริงเสียงจริง ซึ่งน้องซันเดย์มนต์สิทธิ์ได้ไปซื้อมาจากจตุจักร หลานเห็นจากในทีวีแล้วรู้สึกน่ารักเลยไปซื้อวันอาทิตย์ และเป็นตัวเดียวเจ้าตัวนี้ที่เกาะกรงมองเราน้ำตาไหลแล้วรู้สึกสงสารก็เลยต้องเอาตัวนี้ ส่วนหลานอยากได้ตัวอื่นเราก็ไม่ได้ต้องตัวนี้เท่านั้น ส่วนเลขเด็ดนั้นมนต์สิทธิ์บอกว่าเอาอย่างนี้หกนิดหน่อยเลยครับไปตีกันเองเลย หัวเราะ